สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการมันฝรั่งของเราเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการเลือกตั้งที่อาจจะมีขึ้นเร็วๆนี้จะมีขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ รวมไปถึงเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ จะได้ทราบความหมายของคำบางคำที่ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่ครับท่านผู้ชม มาติดตามครับว่าคำดังกล่าวนั้นคืออะไรครับ ท่านผู้ชมครับคำที่พูดถึงนี้นะครับ หลายๆ คนรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะเวลาเราดูทีวีกันตามต่างจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดไม่ต้องไกลมากครับบ้านผมอยู่ฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะต้องต่อหนวดกุ้งสูงเทียมเมฆเลยครับบางคนเขาว่าอย่างนั้น เสาสูงมาก เสาสูงยังไม่พอครับรับสัญญาณก็ไม่ค่อยได้ ช่อง สิบเอ็ด ของเราเนี่ยถือว่าแรงสุดแล้วนะครับ บางทีก็คลื่นเซไป ผมยืนอยู่เซไปซ้ายทีขวาทีนะครับ ต้องมีตัวขยายสัญญาณที่เขาเรียกกันว่า booster นะครับ ซึ่งคำว่า booster เนี่ยนะครับ ผมตอนแรกฟังฝรั่งพูดความหมายของคำที่จะนำเสนอในวันนี้ก็ยังไปเข้าใจว่ามันคือ booster นะครับ แต่จริงๆคำนี้ต้องออกเสียงว่า bolster นะครับ bolster มีความหมายเหมือนกับปลุกปลอบขวัญให้กำลังใจกัน ดูรูปประโยคครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมจะได้เข้าใจความหมายของมันครับ General election could bolster the nation's morale ถ้าแปลเป็นไทยชัดๆนะครับ ก็หมายความว่าการเลือกตั้งทั่วไปจะช่วยปลุกปลอบขวัญกำลังใจของคนในชาติครับ ก็แสดงว่าคนในชาติค่อนข้างจะเบื่อหน่ายหรือว่าเอือมระอากับการเลือกตั้งที่ผ่านๆมา แล้วก็อยากได้ของใหม่ครับท่านผู้ชมครับ อีกไม่นานผมเข้าใจว่าก็จะมีการเลือกตั้งตามๆมานะครับ ก็ไม่อยากให้การซื้อเสียงเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับ ขอให้กระตุ้นด้วยการแข่งขันกันทางการเมืองที่ถูกต้องครับ สวัสดีครับ